สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินนะครับที่เขียนบทความลง เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันที่ 5 ตุลาคม 2564 นะครับชื่อเรื่องว่าภูบดินทร์ที่ดินคนจน วันนี้เอาเรื่องหนักๆมาฝากหนักทองนะครับไม่ใช่หนักตะกั่วหรือหนักหินคุณวิบูลย์สิริมณีธรรมและคุณน้อยอาริยาส่งหนังสือกวีนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคำฉันประพันธ์โดยคุณวันดีสรรพจิตมาให้เมื่อวานคือ 4 ตุลาคม เป็นบังเอิญที่ผมตระหนกด้วยจิตตระหนักเพราะย้อนไป 251 ปีณวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2313 วันนั้นคือวันสถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นราชธานีแห่งใหม่ของไทยขึ้นแทนกรุงศรีอยุธยาที่ล่มแล้ว พอดีอีกเหมือนกันผู้ใช้นามโบราณนานมา โพสต์เฟซด้วยข้อความที่ผมขอทึกทักถ่ายทอดต่อดังนี้โบราณนานมา 251 ปีแห่งการสถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีสถาปนาราชธานีแห่งใหม่มีนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2313 หลังเสียกรุงศรีอยุธยาในปี 2310 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงรวบรวมกำลังพลและกองทัพเรือ จากเมืองจันทบุรีล่องมาตามชายฝั่งจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาทรงต่อสู้โจมตีค่ายโพสามต้นจนสามารถขับไล่ทหารพม่าออกจากอาณาจักรได้และสามารถกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจากการยึดครองได้ในเวลาเพียง 7 เดือนจากนั้นโปรดให้อัญเชิญพระบรมศพพระเจ้าเอกทัตมาทรงประกอบพิธีโดยสังเขปและพระราชทานเพลิงพระบรมศพเรียบร้อยจากนั้นพระองค์ได้เสด็จสำรวจความเสียหายของบ้านเมืองและประทับแรมในพระนครณพระที่นั่งทรงปืน ทรงพระสุบินนิมิตว่า พระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยามาขับไล่ไม่ให้อยู่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงเล่าให้ขุนนางทั้งหลายฟังแล้วดำรัสว่าเราคิดสังเวชเห็นว่าบ้านเมืองจะร้างรกเป็นป่าจะมาช่วยปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงขึ้นให้บริบูรณ์ดีดังเก่าเมื่อเจ้าของเดิมท่านยังหวงแหนอยู่แล้วเราชวนกันไปสร้างเมืองธนบุรี อยู่เถิดแล้วตรัสสั่งให้เลิกกองทัพกวาดต้อนราษฎรและสมณพราหมณ์พราหมณาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงกับทั้งโบราณขัตติยวงศ์ ซึ่งยังเหลืออยู่นั้นเสด็จกลับมาตั้งอยู่ณเมืองธนบุรีเมืองธนบุรีนี้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงแสดงความคิดเห็นไว้ว่าที่เจ้า ตากลงมาตั้งเมืองธนบุรีเป็นราชธานีครั้งนั้นเหมาะแก่ประโยชน์ทุกอย่างถ้าหากว่าสมเด็จพระอดีตมหาราชได้มาขับไล่เจ้าตากมิให้ตั้งอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาก็ขับไล่ด้วยไมตรีจิต ตักเตือนมิให้พลาดพลั้งไปด้วยเห็นแก่เกียรติยศเพราะกรุงศรีอยุธยาถึงจะเป็นที่มี ชัยภูมิด้วยลำน้ำล้อมรอบและเป็นเมืองมีป้อมปราการมั่นคงก็จริงแต่รีพลของเจ้าตากที่มีอยู่ไม่พอจะรักษากรุงศรีอยุธยาต่อสู้ข้าศึกและขณะนั้นศัตรูก็ยังมีมากทั้งพม่าและไทยก๊กอื่นอาจจะยกมาย่ำยีในเมื่อ หนึ่งเมื่อใดกรุงศรีอยุธยาอยู่ในทางที่ข้าศึกจะมาถึงได้สะดวกทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำถ้ามีกำลังไม่ พอรักษาขืนตั้งอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาก็คงเป็นอันตรายการที่ลงมาตั้งอยู่เมืองธนบุรีก็ไม่ห่างไกลกับกรุงศรีอยุธยา มีอำนาจอยู่ที่เมืองธนบุรีก็เหมือนมีอำนาจอยู่ในกรุงศรีอยุธยาแต่ได้เปรียบที่เมืองธนบุรีตั้งอยู่ที่ลำน้ำลึกใกล้ทะเลแม้ข้าศึกมาทางบกก็ไม่มีทัพเรือเป็นกำลังด้วยแล้วก็ยากที่จะมาตีกรุงธนบุรี ภายหลังเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงปราบ ชุมนุมต่างๆแล้วพระองค์ได้ทรงสถาปนาเมืองธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ ทรงสร้างพระราชวังขึ้นทางทิศใต้ของกรุงธนบุรีขนาบข้างด้วยวัดแจ้งหรือวัดมะกอกปัจจุบันคือวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารและวัดท้ายตลาดปัจจุบันคือวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2313 พระราชทานนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ครับถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์จะทราบว่าวงพระเจ้าตากกับวงจักรีทั้งเลือดเนื้อหลอมเป็นเชื้อวงเพื่อชาติเดียวกันที่มีบันทึกทางขัดแย้งนั้นเป็นวิเถโสบายยกอ้างไร้หลักฐานเชิง ประจักษ์ซึ่งลูกหลานไทยณปัจจุบันศึกษาค้นคว้าเชื่อมโยงเหตุการณ์และประกอบหลักฐานประจักษ์ชัดว่าสองราชธานีณสองฝั่งเจ้าพระยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ คืออมรินทร์บุรีแห่งชาติวงองค์พระผ่านฟ้าวงพระเจ้าตากและราชวงศ์จักรีคือไผ่ทองร่วมกอหน่อคำร่วมต้นแต่แขนงได้แต่สายพันธุ์ไม่แตกอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องเฉพาะเมืองไทยที่เป็นปัญหาโลกแตกนั่นคือปัญหาประชาชนไม่มีที่ดินทำมาหากินเป็นของตัวเองผมอยากให้อดทนอ่านนี่ก่อนไม่สนุกก็จริงแต่นี่แหละคือคำตอบสำหรับบางคนที่ตั้งคำถามเชิงอคติกับสถาบัน คุณอึ้ง เอี้ยซือมาน้อยบุรพาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สืบเนื่องต่อยอดมาจากโครงการสารวะ ไล่โว่ที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาของโครงการโดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเป็นองค์กรรมการที่ปรึกษา ปัจจุบันโครงการนี้ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นที่เรียบร้อย สืบสานรักษาแต่และต่อยอดจากสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวงได้เคยริเริ่มและพัฒนามาทั้งสิ้น ปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดบ่งบอกได้ชัดเจนถึงความดีในหัวใจพระสงฆ์นิกรชาวไทยเรานี้ช่างโชคดีที่มีในหลวงรอ10เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาและยังมีสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาองค์ราชินีเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาเคียงคู่พระราชบัลลังก์ เมื่อวันนี้ของวันศุกร์ที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2564 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงประกาศนายทะเบียนมูลนิธิกรุงเทพมหานครเรื่องจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ความว่าประกาศนายทะเบียนมูลนิธิกรุงเทพมหานครเรื่องจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลผู้รับมอบอำนาจได้ยื่นคำขอจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อนายทะเบียนมูลนิธิกรุงเทพมหานครมีใจความสำคัญของข้อบังคับมูลนิธิดังนี้ 1. มูลนิธิชื่อมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 2. วัตถุประสงค์ของมูลนิธินี้คือ 2.1 เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมและพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตพื้นที่ที่ดินของรัฐทุกประเภทอาทิเช่นป่าสงวนแห่งชาติป่าไม้ถาวรป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายป่าอนุรักษ์ตามมติคณะรัฐมนตรีที่ราชพัสดุหรือที่สาธารณประโยชน์ซึ่งมีการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์จากราชการเป็นไปตามระเบียบและข้อกฎหมายของพื้นที่นั้นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถดำรงชีพสอดคล้องกับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและประเพณีตามวิถีชุมชนท้องถิ่นและเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆ 2.2 ส่งเสริมชุมชนให้มีการจัดการใช้ประโยชน์และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ ชุมชนอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับวิถีชีวิต 2.3 เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและประสานงานหน่วยงานองค์กรภาคเอกชนและประชาชนที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาชุมชนที่เหมาะสม 2.4 ดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลและองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนที่เหมาะสมพื้นที่ดังกล่าว 2.5 ดำเนินกิจกรรมอื่นๆใดที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมหรือโปรดให้ดำเนินการตามนี้ที่มีพระราชดำริเห็นสมควร 2.6 ไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด 3. สำนักงานใหญ่ของมูลนิธิตั้งอยู่ที่สำนักงานราชเลขานุการในพระองค์พระที่นั่งอัมพรสถานแขวงดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร 4. ทรัพย์สินของมูลนิธิทุนเริ่มแรกคือเงินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน จำนวน 10,274,216 บาท 5. การจัดการมูลนิธิในวาระเริ่มแรกมีคณะกรรมการดำเนินงานรายนามดังต่อไปนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ประธานที่ปรึกษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีองค์ประธานที่ปรึกษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เป็นองค์ประธานกรรมการพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารองประธานกรรมการพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์รองประธานกรรมการพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและก็มีนายทะเบียนมูลนิธิกรุงเทพมหานครมีคำสั่งรับจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิรายนี้แล้วเลขทะเบียนลำดับที่กท3207ตั้งแต่วันที่25 สิงหาคม 2564 ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 114 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยนายทะเบียนมูลนิธิกรุงเทพมหานครสรุปคือฟ้าทรงโปรดพวกเราคนยากคนจนแล้วครับต่อไปนี้ใครที่ไม่มีที่ดินทำกินหรืออยู่ในที่หวงห้ามหมดทุกข์หมดโศกกันสักทีพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ทรงลงมาอุ้มชูดูแลแล้วครับคุณอรรถจิตจับประเด็นความให้ทราบชัดดังนี้ รัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยื่นจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์พระองค์ท่านเพื่อเหล่าพสกนิกรของพระองค์ท่านที่เป็นคนไทยทั่วทั้งประเทศไทยได้มีที่ดินเป็นของตนเองไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินอยู่อาศัยและที่ดินทำกินหลายสิบล้านคน เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับเหล่าพสกนิกรของพระองค์ท่าน ทุกๆหมู่เหล่าทั่วทั้งประเทศไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้มีความมั่นคงมั่งคั่งในที่ดินที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ไม่ต้องหวาดระแวง ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะมากลั่นแกล้งหรือแจ้งความว่าบุกรุกที่ดินของรัฐอีกต่อไปทางมูลนิธิภูบดินทร์จะดำเนินการช่วยเหลือส่งเสริมและพัฒนาความเป็นอยู่ของเหล่าประสบนิกรของพระองค์ท่านที่เป็นคนไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยที่อาศัยทำกินในที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์คืออาศัยทำกินในที่ดินของรัฐทุกประเภทเช่นที่ดินเขตทหารที่ดินเขตป่าสงวนที่ดินเขตป่าไม้เสื่อมโทรมที่ดินป่าไม้ถาวรที่ดินป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายที่ดินราชพัสดุทั่วประเทศไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญทหารของพระราชานะครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคำถามนี้เป็นโคตรมรดกตกทอดที่ไม่มีคำตอบแต่บัดนี้ด้วยพระเมตตาบารมีด้วยน้ำพระทัยแห่งในหลวงรัชกาลที่ 10ทรงเล็งเห็นความทุกข์ยาก พสกนิกรของพระองค์ในส่วนที่ไร้ที่อยู่ที่ทำกินพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 10 ของเราทรงลงมาโอบอุ้มแล้วครับมูลนิธิภูบดินทร์แผ่นดินพระราชาทรงมอบให้อยู่ให้ทำกินเกิดแล้วขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนี่เป็นบทความที่คุณเปลวสีเงินนั้นได้เขียนเอาไว้นะครับเป็นเรื่องที่เราคนไทยนั้นคงจะต้อง บอกว่าภาคภูมิใจที่เรามีพระมหากษัตริย์เรามีพระเจ้าแผ่นดินเรามีพระเจ้าอยู่หัวดังนั้นเราทุกคนครับ ต้องช่วยกันปกปักรักษาสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่สังคมไทยตราบนานเท่านานครับ